ผมอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ ก็มาเยี่ยมคุณพ่อนะครับที่ ป่วยอยู่ที่ห้องฉุกเฉินที่อาคาร ฉุกเฉินนะครับนี่ครับอาคารนี้นะครับ แล้วก็เดินมาจากอาคารเพื่อที่จะกลับโรงแรมนะครับ ซึ่งโรงแรมที่ผมพักก็เป็นอาคารสีน้ำตาลที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับ หลัง ศาลพระนารายณ์นะครับ ก็ใกล้มากนะครับ โรงแรมนี้ก็รีวิวไปในคลิปก่อนแล้วนะครับ ใกล้ๆ ตรงปากซอยนะ ตรงนี้นะครับที่เดินไปเนี่ยมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะครับ แล้วก็มีอเมซอนคาเฟ่นะครับ ตรงนี้จะเป็น สนามกีฬานะครับ ศูนย์ออกกำลังกาย fitness center นี่นี่ตรงนี้เป็นศูนย์ออกกำลังกาย fitness center หน้าปิดนะฮะ แต่ฝั่งตรงข้ามนะครับ มีอาหารขายอยู่นะครับ เริ่มตั้งแต่มี อ่าก๋วยเตี๋ยวนะครับ ลูกชิ้นโกเด้ง มีเต้าหู้นมสด แล้วก็มีโอ้โห นี่อะไร ส้มตำ มีลาบหมูน้ำหมูน้ำตกตับหวานอ๋อนี่ร้านส้มตำนะครับ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแชมป์นะครับ ตรงนี้ก็จะมี สนามวอลเลย์บอล นะครับ สนามวอลเลย์บอล แล้วก็สนามบาสนะนะครับ เป็นศูนย์กีฬา นะครับ เป็นศูนย์กีฬา อ่า เป็นลานกีฬา เจ็ดสิบสอง ปีอนุสรณ์นะครับ เอออันนี้ก็พวก ร้านอาหารก็เหมือนเดิมนะครับ ในประเทศไทยก็คืออยู่บนฟุตบาทนะครับ เป็นสตรีทฟู้ด อ่า เดี๋ยวผมจะข้ามถนนแป๊บหนึ่ง นะครับ มาดูบรรยากาศที่น้องๆเขา เล่นกีฬากันนะฮะ อ่า นี่มาดู บรรยากาศที่หน้าโรงพยาบาลกัน นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นโรงพยาบาลอยู่ ครับ ก็คลิปนี้คงไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ เพราะว่า รถเยอะนะฮะ รถเยอะ นะครับ
ก็ปิดแมสสิแล้วหนูทำไมทำแบบนี้
รถเยอะจริงๆนะครับรถเยอะ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปก็ได้ น่าจะมีอะไร นะน่าจะเป็นลานกีฬาเนาะอ่ะเดินไปก่อน นะฮะลานกีฬา ก็มีอยู่สองจุด นะครับ โอ้โห รถสวยจัง ครับ โอ้มีสนามฟุตซอลด้วยนะฮะ แต่ว่าน่าจะยังไม่เปิดเนาะ หรือไม่มีคนมาเล่นทำไมคนมาเล่นโอ้มีสนามตะกร้ออยู่ตรงนู้นด้วยนะครับ ตรงนู้นเล่นตะกร้อกันอยู่ อืม ดีจังเลย นะครับ ตรงนี้เป็นศูนย์แพทยศาสตร์ ศึกษาเนาะ ก็ยังไปอยู่น่าจะอยู่ในส่วนของโรงพยาบาลอยู่นะเนี่ย นะครับ เป็นศูนย์กีฬาของโรงพยาบาลเนาะ โอเคเดี๋ยวเราเดิน ฝั่งที่เป็นร้านอาหารนะครับ ดู นี่ลูกชิ้นแชมป์ลูกชิ้นแชมป์ ลูกชิ้นแชมป์ อ๋อ อาหารตามสั่ง น้ำเต้าหู้ โอ้ โอ้โหนี่ร้าน โอ้มีร้านผลไม้ด้วย นะ อาหารตามสั่งนะ นี่ครับโรงแรมที่ผมพักอยู่ลาทาราเรียม ลาเทอราเรียมโอ้ตรงนี้ ของกินเพียบเลย นะครับข้าวต้มปลา มีข้าวต้มปลา ก๋วยเตี๋ยว มีเกี๊ยวหมูแดง ก็เซเว่นนะครับ เซเว่นนะครับ นี่ครับตรงนี้มีโรงแรม ตัวเนี้ย โอเค คลิปนี้นะครับ แค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ